Get a taste. She can get a taste. Let you get a taste.
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ โอ้
แหมสวัสดีครับคุณวุ้น ตอนนี้นี่ ตะลุยมาอัมพวาเลยใช่ไหมวันนี้
ถูกต้องค่ะ มากินข้าวร้านพระเอก
กรุงเทพเนี่ยร้านอาหารเยอะแยะไม่หากินไม่หารับประทานเนาะ <laughs>
บุกมาถึงอัมพวา
เออบุกมาถึงอัมพวาเบาๆเออครับซึ่ง
จริงๆแล้วจริงๆคิดถึงน้องไม่ได้เจอเป็นปีแล้ว ร้านอะไรนะคะ
ครัวนิยม
อ๋อ ครัวนิยม
ดูเนื้อปูนะฮะไข่ปูนะครับแน่นๆนะครับแล้วก็แซ่บๆเครื่องเยอะๆนะฮะเขาเรียกว่ามาอัมพวานี่ต้องมาแวะมาที่นี่เลยนะจะลองชิมดูนะเดี๋ยวจะลองชิมดู วิธีกินปูหล่นนะครับนี่มีเครื่องเคราเขาเยอะมาก นะฮะลองชิมดู อืม อร่อยมาก แล้วแกล้มกับผักนะครับ เริ่มผักนะครับ
มาแล้วนะคะ เมนูเด็ด น่ากินมาก มันเยิ้มๆนะคะ น่ากินมาก ไข่ปูน่ากินมากนะคะ เมนูนี้น่ากินมาก ปูไข่ ไข่แน่นๆเนาะน่ากินเนาะ
ไข่แน่นๆใช่
แกล้มกับผักนะคะ